เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok M Classic นะครับผม วันนี้มีคนถามมาอยากให้มี test หลังให้หน่อยเพราะว่าปกติมีอะไรเข้าหมีก็จะพยายาม test ให้ดูเนาะก็เผื่อเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องเสียเงินนะครับ โจทย์วันนี้ก็จะมีในส่วนหลังนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 หลังมีอะไรบ้างนะครับ หลังมาใหม่วันนี้ก็คือ ดาบม่วงสุดเท่นะครับ โอ้โหอันนี้ถ้าใส่ชุดซามูไรนี่โคตรหล่อเลยเนี่ยหมีเพิ่งลองใส่มันเท่ว่ะ เจ้าดาบ Rebellion Star นะครับซึ่งบวก Pen 5% เมื่อโจมตีเป้าหมายมีโอกาส 15% จะรับ Effect Star ด้วยนะครับ P Attack ได้ตัวเองบวกอีก2โอ้โห Attack บวก 200 ด้วยนะครับ เมื่อโจมตีเป้าหมายมีโอกาสติด Star Blast ด้วยนะครับทำให้เป้าหมายที่อยู่รอบๆตัวได้รับความเสียหาย มีสรุปให้ฟังนะ อันนี้คือไปดูของเซฟจีนมา ส่วนใหญ่สายที่ใช้ค่า Pen น่ะใส่แทบทุกคน ใส่แทบทุกอาชีพหลายอาชีพ แต่ว่าถามว่าดีสุดไหมก็ตามงานอะแต่อันนี้มีเห็นคนใส่เยอะ แล้วก็เป็นอะไรที่ใส่นานแต่ถามว่าอนาคตมีดีไหมอนาคตมีดีกว่าครับ แต่ว่าอีกนานเลย เพราะนั้นถ้าเกิดถามหมีบอกว่า อาชีพที่ใช้ค่า Pen น่ะ ซื้อไปเถอะยังไงมันก็ดีอะ Pen 5%นะครับ โจทย์ในวันนี้ก็คือดาบ Rebellion นะครับ แล้วก็Rebellion แม่งเหมือนชื่อดาบดันเต้เนาะแล้วก็ Devil King นะครับ ซึ่งเป็นปีกฟรีของสายฟรีสายเติมน้อยแล้วก็เป็นปีกแจกนะครับ วันนี้ก็จะมี 3 โจทย์เลยเดี๋ยวมีทดลอง damage ให้ดูเดี๋ยวมีขออนุญาตปรับ damage สักนิดนึงนะครับผม โอเคครับ เอาแบบ damage แบบ ใช้ได้ระดับหนึ่งแล้วกันประมาณนี้นะโอเคครับ เดี๋ยวอันแรกที่ลองก็คือปีกแดงไปเลย แต่ว่าปีกแดงหมีมี off แต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะ attack แค่43นะครับ เอาเดี๋ยวหมีลองให้ดูเลย ตอนนี้หมัดหมีจะอยู่ที่ 5,600,000นะครับ เดี๋ยวหมีขออนุญาตเตะออกจากทีมแป๊บหนึ่งโอเคหมัดหมีอยู่ที่7 ล้านนะครับ อันนี้เป็นในส่วนปีกแดงนะ แต่จริงๆมีสามารถทำ damage ได้เยอะกว่านี้ แต่ว่าเอาแค่นี้ครับ7 ล้านนะ เดี๋ยวจดไว้ก่อนนะครับ เป็นในส่วนปีกแดงอยู่ที่7,700,000นะครับต่อไปเป็นในส่วนดาบม่วงพิฆาตมารอยู่แบบอ้าวเฮ้ย damage น้อยกว่าว่ะ ทำไม damage น้อยกว่าวะประมาณอ้าวไม่ใช่ครับตะกี้ถอดปีกไป stack หมัดมาหล่น สรุปคือดาบม่วงแรงกว่าแน่นอนครับตะกี้707,000ใช่ไหมอันนี้คือ เอ้ยไม่ใช่ตะกี้7,007,000อันนี้คือไปที่อยู่ที่7,300,000เลยนะครับ ซึ่งแรงกว่าเกือบเกือบ300,000เลยนะ อันนี้คือเป็นข้อสรุปนะครับ ดีกว่าแน่นอนอยู่แล้วแหละ นี่ขนาดปีกแดงมี op นะ ดาบม่วงไม่มี op นะครับ ซื้อมาสดๆร้อนๆเลย ต่อไปเป็นในส่วนจริงๆไม่ต้องลองแล้วก็ได้เนาะแต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อความชัวร์อันนี้ก็มี op ด้วยนะเดี๋ยวเราดู damage ครับ ปีกแจกจะอยู่ที่เดี๋ยวเรา stack ขึ้นก่อนแป๊บนึงนะ น่าจะพอแล้ว โอ้โห อันนี้รู้เรื่องเลยครับ สรุปก็คือปีกแจกจะอยู่ที่6,970,000ครับ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ดาบม่วงกินขาดครับ damage ไปอยู่ที่7,320,000ซึ่งแรงสุดนะครับ แต่มีสังเกตคือเวลาถอดหลังเสร็จ damage อาจจะมีตกสักนิดนึงนะครับ มันต้องรอแบบ stack ขึ้นมาแป๊บนึงก่อนประมาณนี้ เอาเป็นว่าทดลอง test ให้ดู 3 ปีกเลยครับ ก็อันนี้บอกได้เลยว่าดาบม่วงแรงกว่าสุดๆเลย ขึ้นมาเกือบ300,000ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ damage ยิ่งกว้าง damage มันก็ยิ่งขึ้นครับ ประมาณนี้นะ สรุปเรียงระดับความแรงนะครับ ที่มีทดลองก็คือดาบม่วง winner เลยครับอันดับ1รองลงมาก็คือปีกม่วงนะครับ แล้วก็อันดับ3ก็คือปีกขาวนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะเป็นแนวทางที่ช่วยเหลือเพื่อนๆได้ที่แบบว่าอยากจะทดลองนะครับ มีใส่ของตามนี้นะ ตัวหมีไม่ได้ใส่เติมเยอะนะครับ เพราะว่าหมีทำไกด์แบบทุกคนเข้าถึงได้เห็นไหมแท็กหมียังอยู่ที่720นะครับ ถ้าเป็นสุลต่านตอนนี้ก็ไป 1,800 1,900 แล้ว แล้วถามว่าถ้าเกิดสมมติหมีเติมหมียัดได้ไหมหมีทำได้แต่คือหมีไม่ค่อยอยากแบบทำไกด์ที่คนเล่นตามไม่ได้ครับ ถูกปะหมีก็พยายามทำไกด์แบบสายฟรีสายเติมน้อยทุกคนเล่นตามได้อะไรประมาณนี้นะอยากให้แบบ ไกด์ที่ดีจริงๆมันคือไกด์ที่คนเล่นถึงได้สำหรับหมีนะ แต่ถ้าสมมติหมีอยากจะเอาโหดเนี่ยหมีเติมได้หมีสามารถยัดได้เลยเอาแท็ก 1,900 บวก15ขวาน เอาอะไรอีกไหมก็เปลี่ยนผ้าคลุมแล้วก็ไปทำเสื้อพ่อค้าบวก15แล้วก็เลื่อนขั้นแล้วก็รองเท้าใส่รูนบูทบวก12เลื่อนขั้นหมดแล้วก็เปลี่ยนประดับแมวบวก12ครับโจมตี 7.5 ถึง 10แล้วก็อาวุธแค่นี้ครับจบแล้วถ้าจะเอาแบบ damage แบบสะพรึงเลยนะหมัดละ3 4 40 ล้านก็ทำได้หุ่นอ่ะ เดี๋ยวไกด์ต่อไปจะเป็นไกด์เวอร์ชั่นหุ่นยนต์ final แล้วนะเวอร์ชันสุดท้ายแล้ว ไม่มี 2.2 2.3 แล้วเป็นเวอร์ชันสุดท้ายที่มีจะบอกความรู้ทุกอย่างที่มีรู้ทั้งหมดให้กับเพื่อนๆสำหรับใครที่จะเล่นหุ่นและอยากจะทำ damage ไปเรื่อยๆทุกคนทำได้แน่นอนครับ damage 3 4 40 ล้านต่อให้เป็นสายฟรีก็ทำได้เอ้ยแต่ถ้าเป็นหุ่นอะได้นะอาชีพอื่นหมีไม่รู้นะครับ ถ้า damage ไม่ถึงก็นี่ครับออกอาวุธออกอาวุธเอ้ยไม่ใช่ออกอาวุธไม่ออกนี่เรามีเพื่อน B2B แต่นี้เราไม่ได้ต่อยไม่ได้ buff หุ่นมันคิดจาก Attack เราไง เพราะถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆสามารถ build damage ได้ประมาณสัก40ล้านหุ่นก็จะยิงประมาณ30ล้านก็คือว่าโกงโคตรหุ่นนะ สำหรับหมีก็บอกได้เลยว่าหุ่นเป็นตัวละคร TSS แทบทุกอย่างเลยเพราะว่า damage build ง่ายพี่ก็ guild war ก็น่าจะเห็นแล้วหมีที่1ทุก war ขนาดของหมีแค่เนี้ย ไม่ต้องถามเลยนะถ้าเกิดสมมติหมีอยากจะเติมขึ้นมาอยากเอาจริงสักนิดนึงอย่างเงี้ย attack 1,900นี่โอ้โหกูคงยิง arm cannon ที่ดอกละ1.5 ล้าน2 ล้านอะตายหมดอะ แล้วก็อย่างที่บอกครับ skill EX เนี่ยมันค่อนข้างโกงนะของหุ่นน่ะก็ไอ้ป้องแต่จริงๆตอนแรกมันโกงกว่านี้ตอนนี้เขา nerf มานิดนึง หมีไปลง damage โชว์แป๊บนึงแม่ง nerf เลยวันเดียวไอ้เหี้ยโคตรฮาเลยตอนแรกเขายังไม่ได้ nerf หุ่นนะหมีทำไกด์อ่ะเนี่ยแบบคนต่อย5ล้านอ่ะหุ่นยิง4.5 ล้านเหี้ยวันพรุ่งนี้โดน nerf เลยแสดงว่าทีมงานเขาดูอยู่นะเนี่ย เริ่ม ไม่ปรับสมดุลแล้วประมาณนี้นะครับเอาไปว่าเดี๋ยวจะมีไกด์อีก2ไกด์นะครับก็เรียกว่าไกด์เวอร์ชัน final แล้วแต่หมีก็ยังเล่นอยู่เรื่อยๆอาจจะแบบมีทำไกด์ของมาใหม่แต่คือตอนนี้ก็อาจจะ drop ลงไปนิดนึงเพราะว่าวันที่16หมีต้องทำ แกนดั้ม แล้วก็ Ragnarok อีกแล้ว Ragnarok ตอนนี้เล่น5แร็กนะกู ไม่ตายก็ให้มันรู้ไปอะ Ragnarok อะไรแล้ว Back to Gregory นะครับเพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดเล่นพวกนี้ได้ถ้าอยากเจอหมีนะครับแต่เกมนี้ก็ยังมาเรื่อยๆช่วยเหลือผู้เล่นนะครับมีอะไรอัปเดตมาใหม่ไม่ต้องกลัวหมีไม่ทิ้งอยู่แล้วนะครับก็ขอให้คนเล่นเกม Ragnarok M Classic ยังมีความสุขอีก2ไกด์ก็คือไกด์ PVE หุ่นทำยังไง damage แรงแบบสุดโต่งไกด์แรกไกด์ที่2ก็คือไกด์สาย PVP ทำของทำอะไรตอนนี้อัปเดตมีคนขอมาค่อนข้างเยอะนะอัปเดตตอนนี้หน่อยครับพี่หมีครับหุ่นผมอยาก PVP ยิงคนโหดๆอะไรอย่างเงี้ยนะ คือไม่มีอะไรครับก็อย่างที่บอก Attack 1,900 ใส่ของฝั่งขวาให้ตรงแล้วก็ไปทำเฟืองเน้น Attack Strength Dex จะใส่ให้สุดให้หมดเลย เพราะว่าอย่างที่บอกถ้า damage เพื่อนๆเยอะอย่างเงี้ยเพื่อนๆวาง arm cannon อย่างเงี้ยแล้วก็อีกข้อนึงคือทำเลือดอันนี้สำคัญ หุ่นต้องทำเลือดเยอะๆห้ามตายถ้าเกิดตายจะเสียจังหวะเราต้องขึ้นหุ่นเรียกหุ่นยนต์น้อยใช่ไหมถ้าเราไม่ตายเนี่ยเวลาคนบุกบ้านเข้ามาเรายิงตายหมดครับแต่เราต้องไม่ตายนะ damage เราต้องถึงด้วยนะประมาณนี้อ่ะแล้วเจอกันนะครับ เดี๋ยวมีถ่ายรูปก่อน ออกอาวุธออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุดเอาแล้วถ้าเฮ้ยทำไมหมาตัวนี้มันหมอบอย่างงี้อ๋อมันเป็นไอ้นี่ครับเป็นแฟชั่น มีเสาด้วย ออกอาวุธออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุดถ้าใครรู้เพลงก็บอกอายุแล้วแล้วเจอกันนะครับ